เดินหน้าปฏิรูป
คุณผู้ชมคะจากการที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรร่วมกับกระทรวงศึกษาธิการ โดยคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒได้เปิดรับสมัครนักเรียนที่กำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ทั่วประเทศ รวมถึงนักเรียนที่มีภูมิลำเนาอยู่ในหมู่บ้านอาสาสมัครพัฒนาและป้องกันตนเอง และนักเรียนที่อยู่ในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ให้เข้ามาศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีที่คณะศึกษาศาสตร์พร้อมทุนเรียนฟรีค่ะ และเมื่อจบการศึกษาก็จะได้เข้ารับราชการครูในพื้นที่บ้านเกิดของตนเองค่ะ ซึ่งโครงการนี้มีชื่อว่าโครงการเพชรในตมค่ะ และในปัจจุบันนี้ค่ะมีนิสิตที่จบจากโครงการเพชรในตมหลายรุ่น และได้กลับมาทำอาชีพครูในพื้นที่บ้านเกิดของตนเองสมความตั้งใจค่ะ
ช่วงคนไทยต้องรู้ คุณผู้ชมครับ โครงการเพชรในตมเป็นโครงการผลิตครูที่เกิดจากความร่วมมือของ 3 หน่วยงานคือ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร และคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒและกระทรวงศึกษาธิการ มีการดำเนินงานเพื่อพัฒนาเยาวชนที่มีภูมิลำเนา อาศัยอยู่ในหมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเอง หรือหมู่บ้านอปพ.มีผลการเรียนดี แต่ครอบครัวมีฐานะยากจน ให้ได้รับการศึกษาในระดับอุดมศึกษา มีความรู้ความสามารถที่จะกลับไปเป็นผู้นำในการพัฒนาชุมชน และช่วยเหลือกันพัฒนาท้องถิ่นของตนเอง โดยสนับสนุนทุนเรียนฟรีในคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒหลักสูตรการศึกษาบัณฑิต 5 ปี วิชาเอกการประถมศึกษา มีนิสิตโครงการเพชรในตมรุ่นที่ 1 เริ่มปี 2529 ส่วนในรุ่นปัจจุบันนั้นเป็นรุ่นที่ 35 มีจำนวน 45 คนทั่วประเทศ ซึ่งได้เพิ่มคุณสมบัติเยาวชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วย โดยทางมหาวิทยาลัยจะจัดหอพักให้อาศัยภายในหอพักนิสิตโครงการเพชรในตม จนสำเร็จการศึกษา นอกจากนี้นิสิตโครงการเพชรในตมทุกคนยังได้รับการพัฒนาจากการเข้าร่วมโครงการกิจกรรมพิเศษ เพื่อเตรียมความพร้อมให้เป็นครูที่ดี มีคุณภาพ มีจิตสำนึกความเป็นครูต่อไปในอนาคต ให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์และวัตถุประสงค์ โครงการเพชรในตมซึ่งเป็นโครงการผลิตครู ที่ถือว่าประสบความสำเร็จและเป็นที่ยอมรับโดยทั่วไปในวงการศึกษาครับ
คุณผู้ชมคะและในวันนี้ค่ะดิฉันกำลังนั่งข้างๆกับศิษย์เก่าในโครงการเพชรในตมค่ะซึ่งในปัจจุบันท่านได้ดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนเบญจมราชาลัยในพระบรมราชูนูปถัมภ์กับท่านวุฒิชัยวรชินค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นค่ะอยากให้ท่านเล่าให้ฟังถึงโอกาสในการเข้ามาเป็นนักเรียนเพชรในตมนั้นเป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับโครงการนี้ก็ เป็นโครงการที่ ประชาสัมพันธ์มาจาก มหาวิทยาลัย
ค่ะ
ศรีนครินทรวิโรฒนะครับ ก็ประชาสัมพันธ์ไปที่โรงเรียนต่างๆตามต่างจังหวัดนะครับ
ค่ะ
ก็ทราบจากคุณครูแนะแนวนะครับคุณครูแนะแนว
อืม ค่ะ
ก็แจ้งข่าวนักเรียน ก็สนใจเพราะว่าเราก็ รักในอาชีพครูอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
อยากเป็นครูอยู่แล้ว ก็เลยสมัครมานะครับ ก็จะสมัครนักเรียนที่มีผลการเรียนเฉลี่ยนะครับ ไม่ต่ำกว่า 3.00 นะครับแล้วก็
ค่ะ
อยู่ในหมู่บ้านอพป.นะครับหรือว่าหมู่บ้านอาสา
ค่ะ
พัฒนา ป้องกันตนเองนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ มีอุดมการณ์ในเรื่องของความเป็นครู
ค่ะ
นะครับ ก็เลยสมัครสอบเข้ามานะครับ
ค่ะ ท่านพอจะเล่าให้เราฟังได้ไหมคะว่าขั้นตอนในการเข้ามาในโครงการเพชรในตมเนี่ยจะต้องมีการเตรียมตัวเองอย่างไรบ้างในตอนนั้นคะ
ก็มีการอ่านหนังสือ
ค่ะ
ครับก็ปกตินะครับแล้วก็ เตรียมเรื่องของการ สัมภาษณ์
ค่ะ
นะครับเพราะว่ากระบวนการในการสอบเนี่ยมีการสอบข้อเขียน นะครับวัดความรู้ในเรื่องของวิชาคณิตศาสตร์วิชาภาษาอังกฤษวิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไปเนี่ยนะครับ แล้วก็ มีการวัดแววความเป็นครูด้วย
อืม
นะครับแล้วก็มีการสัมภาษณ์
ค่ะ
นะครับ
แล้วทำไมท่านถึงใฝ่ฝันที่อยากจะมีอาชีพเป็นคุณครูล่ะคะ
ก็คิดว่าอาชีพครูเป็นอาชีพที่ ได้ทำประโยชน์ให้กับผู้อื่นนะครับแล้วก็เป็นอาชีพที่
ค่ะ
ค่อนข้างมั่นคง
ค่ะ
ในเรื่องของ ชีวิตนะครับ
ในระหว่างเรียนในโครงการเพชรในตมนอกจากจะเรียนในคณะศึกษาศาสตร์แล้วยังมีการทำกิจกรรมอะไรร่วมกับทางโครงการบ้างคะ
ครับนอกจากเรียนแล้วนะครับก็จะมีกิจกรรมต่างๆเช่นกิจกรรมในมหาวิทยาลัยนะครับ เวลามีกิจกรรมอะไรต่างๆเพชรในตมก็จะเหมือนเป็นแกนนำเป็นแกนหลักเพราะว่ามันอยู่ในหอพักที่อยู่ในมหาวิทยาลัย
ค่ะ ค่ะ
นะครับมหาวิทยาลัยก็จะ ค่อนข้างที่จะ ให้เพชรในตมเนี่ยได้มีส่วนร่วมนะครับก็มีเพื่อนๆพี่ๆบางคนก็เข้าไปใน
ค่ะ
องค์กรนิสิตนักศึกษา
อืมค่ะ
นะครับแล้วก็มี กิจกรรมเพื่อสังคมนะครับเช่นการไปออกค่าย
ค่ะ
จิตอาสา นะครับการไปทำกิจกรรมในชุมชนอะไรต่างๆ ก็ทำอย่างต่อเนื่องครับ
ค่ะและกิจกรรมเหล่านี้ให้ประโยชน์อะไรบ้างคะ
ก็คือนักศึกษาเขาก็จะได้ ทักษะ ในการเป็นผู้นำ
ค่ะ
นะครับ ได้ทักษะทางวิชาการ นะครับแล้วก็ สามารถนำอุดมการณ์ที่ตัวเองมีตรงนี้นะครับจากการหล่อหลอมใน การเรียนในเรื่องของการทำงานอะไรต่างๆเนี่ย นำไปใช้ในการทำงานจริงหลังจากที่จบ
ค่ะ
จากมหาวิทยาลัยไปแล้ว
และหลังจากที่ท่านจบการศึกษาได้ไปรับราชการที่ไหนเป็นที่แรกคะ
ผมรับราชการครูนะครับที่จังหวัดกาฬสินธุ์เลยครับ
ค่ะ
ที่หมู่บ้านที่ตัวเองเกิดเลย นะครับ
ค่ะ
อยู่โรงเรียนที่ตัวเองเคยเรียนตอนอนุบาลตอนประถมเลย
และนอกจากจะมีการถ่ายทอดความรู้มีการนำความรู้มาพัฒนาชุมชนบ้านเกิดอย่างไรบ้างคะ
อาชีพครูที่อยู่ในชุมชนนะครับ ส่วนมากก็จะ ทำกิจกรรมในชุมชนอยู่แล้วนะครับเป็นตัวแทนของโรงเรียนนะครับ
ค่ะ
พา นำนักเรียนร่วมกิจกรรมในชุมชน ที่วัดนะครับที่ หน่วยงานชุมชนต่างๆนะครับเช่นมีกิจกรรมประเพณีในชุมชน
ค่ะ
นะครับกิจกรรมที่ จะต้องให้ความรู้กับ ประชาชนหรือชาวบ้านในชุมชนเนี่ยนะครับก็ต้องอาศัยคุณครูนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าคุณครูเนี่ยหนึ่งก็มีทักษะในการสื่อสารสองก็มีความรู้พอสมควร นะครับซึ่งใน หมู่บ้านในชุมชนเนี่ยอาชีพที่เป็นหลักทางความคิดจริงๆก็คือก็มีพระสงฆ์ใช่ไหมครับมีคุณครูใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็มีอาจจะมีแพทย์ประจำตำบล
ค่ะ
ที่เหลือก็จะเป็นชาวไร่ชาวนาเพราะฉะนั้นคุณครูเนี่ยคือบุคคลสำคัญเลยที่จะ ชี้นำ ที่จะเป็นผู้นำทางความคิดในเรื่องของ การพัฒนาชุมชน
และมีเครือข่ายการทำงานหรือความร่วมมือในด้านใดบ้างคะ
นิสิตเพชรในตมนะครับก็จะ มีการติดต่อกันเป็นระยะระยะนะครับกิจกรรมต่างๆที่ทำร่วมกันเช่น กิจกรรมของมหาวิทยาลัยนะครับเมื่อจบไปแล้วก็จะมีการกลับมาสัมมนามาเสวนากัน มาทำกิจกรรมร่วมกันเพื่อที่จะ นำองค์ความรู้อะไรต่างๆเนี่ยกลับไปพัฒนาชุมชนได้นะครับเพราะว่า ความรู้ในการพัฒนาชุมชนเนี่ยมันมีต่อเนื่อง ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมทำในกลุ่มของเพชรในตมเองนะครับเช่น เพชรในตมก็จะมีสมาคมครู
ค่ะ
เพชรในตมนะครับมีรุ่นนะครับอย่างผมเนี่ยก็รุ่น11นะครับตอนนี้ก็
อืม
น่าจะ30กว่ารุ่นแล้ว
ค่ะ
นะครับทุกรุ่นก็จะมีการพูดคุยกันนะครับในแต่ละปีแต่ละปีก็จะมีการรวมกลุ่มกันเพื่อที่จะไปพัฒนา โรงเรียน ในกลุ่มเพื่อนของตัวเองนะครับเช่นเพื่อนผมเนี่ยอยู่ที่จังหวัด
ค่ะ
แม่ฮ่องสอน
ค่ะ
เราก็จะรวมกลุ่มกันเนี่ยนะครับเพื่อที่จะไปช่วยโรงเรียนที่เพื่อนอยู่ตรงนั้นนะครับเช่นนำอุปกรณ์กีฬา
ค่ะ
นำอุปกรณ์การเรียนการสอนไป มอบให้โรงเรียน หรือว่า
ค่ะ
ไปช่วยสอน ไป แลกเปลี่ยนความคิดกันในการพัฒนาโรงเรียน
มีการพัฒนา
นะครับก็ทำอย่างต่อเนื่องครับผม
ค่ะและโครงการนี้ให้โอกาสอะไรกับน้องๆเยาวชนบ้างคะ
โครงการนี้นะครับ
ค่ะ
ให้โอกาสคนทั่วไปหมายความว่าในเรื่องของการ
เข้ามาเป็นนักเรียนในโรงเรียน
ที่จะเข้ามาเรียน นะครับ ก็ต้องบอกว่ารับนักเรียนที่อยู่ในหมู่บ้านอพป นะครับ แล้วก็เป็นนักเรียนที่เรียนหนังสือที่เก่งพอสมควร
ค่ะ
นะครับ ส่วนโครงการก็เปิดกว้างอยู่แล้วนะครับ ให้สามารถสอบแข่งขันได้ทั่วประเทศ
ค่ะ
ตอนนี้ก็มีการเปิดกว้างทาง ศาสนาด้วยนะครับ เมื่อก่อนอาจจะทางมุสลิมอาจจะน้อยหน่อย
ค่ะ
รุ่นหนึ่งอาจจะคน2คน ตอนนี้รุ่นหนึ่งก็เยอะขึ้น5คนถึง10คน
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนมีโอกาสที่จะเข้ามาเรียนในตรงนี้ได้
ค่ะ
ถ้าอยู่ในหมู่บ้านอพป
ค่ะ
นะครับ
และสำหรับน้องๆเยาวชนที่สนใจจะเข้าร่วมโครงการเพชรในตมจะต้องมีการพัฒนาศักยภาพในด้านไหนบ้างคะท่าน
ครับ อันดับแรกก็ต้อง ตั้งใจเรียนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคืออยากจะได้น้องๆที่ มีจิตวิญญาณนะครับ มีอุดมการณ์ในการเป็นครู
ค่ะ
รักในอาชีพครูอย่างแท้จริงนะครับ มีแค่2อย่างนี้ นะครับ สุดท้ายอีกเรื่องหนึ่งเพิ่มเติมเข้ามาอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ รักและห่วงแหนชุมชนที่ตัวเองอยู่นะครับ
ค่ะ
เพราะว่า พอเรียนเสร็จแล้วเนี่ย เรียนจบแล้วเนี่ย ก็ต้องกลับไปพัฒนาชุมชนตัวเองอยู่ ที่ตัวเองอยู่ด้วยนะครับ
ค่ะ
อย่างน้อยก็5ปีหรือ10ปี นะครับ
ค่ะ
พอเติบโตทางราชการต่อไปอาจจะมีการโยกย้ายอะไรต่างๆ ก็เป็นเรื่องของความจำเป็นของส่วนบุคคล แต่คิดว่าในระยะที่หลังจากจบไป5ปี10ปีเนี่ย
ค่ะ
ก็อยากให้พัฒนาหมู่บ้านของตัวเองให้เต็มที่ครับ ตอนนี้เด็กๆก็จะสนใจเรื่องของ สื่อออนไลน์มากขึ้นนะครับ
ค่ะ
นักเรียนประถม ก็มีโทรศัพท์มือถือของคุณพ่อคุณแม่ของคุณตาคุณยาย ก็จะเล่นเกมเล่นอะไรกัน หรือเล่นสื่อออนไลน์
ค่ะ
ซึ่งก็ให้คำแนะนำว่า ยังไม่ถึงวัยก็ยังไม่ควรที่จะเล่น ให้มากเกินไป นะครับ แล้วก็ถ้าเล่นจริงๆก็ต้องมีเวลารู้จักรักษา กติกานะครับ เล่นให้เป็นเวลา นะครับ และที่สำคัญคือ ควรที่จะศึกษานะครับ แหล่งความรู้นะครับ จากสื่อโซเชียลที่หลากหลาย
ค่ะ
ไม่ใช่จากที่เดียว
และสุดท้ายค่ะอยากให้ท่านฝากถึงน้องๆเยาวชนค่ะที่มีความใฝ่ฝันที่อยากจะโตมาและทำอาชีพเป็นคุณครูค่ะ
ก็ ต้องขอให้นักเรียนทุกคนนะครับ น้องๆทุกคนที่อยากเป็นครูจริงๆเนี่ยนะครับ ให้เรียนครูกันเยอะๆนะครับ เพราะว่าอาชีพครูเนี่ยนะครับ ต้องอาศัยครูที่เก่ง ถ้าได้ครูที่ไม่เก่งมาเนี่ยนะครับวงการการศึกษาไทยก็อาจจะ เติบโตช้านะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าอาชีพครูเป็นอาชีพที่ค่าตอบแทนอาจจะไม่มากนะครับต้องอาศัย
ค่ะ
ความตั้งใจความรักจริงๆนะครับถ้าจะหวังมาเป็นครูเพื่อที่จะให้ร่ำรวยก็คงไม่ใช่แต่ถ้า
ค่ะ ค่ะ
หวังมาเป็นครูเพื่อที่จะตอบแทนสังคมประเทศชาติแล้วก็เพื่อที่จะพัฒนานักเรียนให้เป็นคนที่เป็นคนดีคนเก่งเนี่ย ก็คิดว่าอาชีพครูเหมาะสำหรับคนที่รักอาชีพครูครับ
และในวันนี้ค่ะทางรายการต้องขอกราบขอบพระคุณศิษย์เก่าในโครงการเพชรในตมในวันนี้ค่ะกับท่านวุฒิชัยวรชินผู้อำนวยการโรงเรียนเบญจมราชาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ที่ได้เสียสละเวลามาพูดคุยกับรายการเดินหน้าปฏิรูปของเราในวันนี้ค่ะขอกราบขอบพระคุณค่ะ
ครับยินดีครับผมครับขอบคุณครับ
เดินหน้าปฏิรูป